ชีวิตนักเรียนกับหอด
มันบ่ได้มันลืมเวลาได้
ฮะ
นางเฝ้าคักแต่เตี้ยฮะ
มันแบบไม่ได้พูดทุกคูนะได้ไม่รู้
เฝ้าหยังฮะ นางเฝ้าหยัง
จอกมาก
บอกมานางเฝ้าหยัง ฮะเบิ่งดูนี่เปื้อนมือนี่ไปมืออาบน้ำ
เกือบแรง
ไปมืออาบน้ำนี่ ไป ไปนะ ลุกมา ไป
เออ
เมื่อนี่
เลือกขนมนะแม่ไม่
เตี้ยไปเมื่อ
มาจะชิแม่ไปชิ
เมื่ออาบน้ำ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตนั่นแหละ
เตรียมตัวทำเมนูอย่างวันนี้
ปิ้ง
ปิ้งเป็ด
เลือกปะไว้
เป็ดปัก
พอดีก็เนื้อเขาหนัง
เป็ดปักบ่แม่นปักกิ่ง ตอนนี้เราก็ล้างเนื้อเป็ดไปที่เรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวเอือบ โอ้เรามาเบิ่งสวนผักสาวคู่คุณครูทั้งหลายงามขนาดเลย กำลังพากันโฮดผัก ได้เบี้ยผักพร้อม <laughs> เบิ่งผักไปก็มางามคัก ได้เบี้ยมันแล้ว โอ้งามขนาด โอ้คักขนาดเลย บ่ได้ใส่ปุ๋ยนะใส่แต่ผุ่น มันเป็นดินเก่าแต่ละปีปลูกบ่อนนี้ ฮะ บ่นะเบิ่งก่อน บรรดาครูเพิ่นก็พากันเก็บผัก ตอนเที่ยงมาแล้วก็พากันเก็บผัก เตรียมกินข้าว ผักงามขนาดเลย เออนะผักกาดนะผักกาดตีนหมีบ่ เฮ็ดผักส้มกับส้มสิแซ่บใบใหญ่ใหญ่ ยันแก่โพดกับบ่จักหาว่าจะปะดน กลับมาที่เนื้อ เนื้อเป็ดของเฮา กำลังเอือบ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เนื้อเป็ด มึงเฮียบ่เข้า
เป็ดซื่อๆเลย
ผักเลาะ
นางก็เป็ดซื่อๆแล้วอย่าบวกเขา
อาจารย์ให้
ก็เป็ดมันเป็น
นี่มีผักอันนี้ก็ผัก
บอกว่าเอ้ยหนึ่งเขากิน
ผักแถมพี่มือนี่นี่
เขาก็อยากกินส้มคือเดียว
นี่เป็นพวงเลยนี่แถมพี่ผักนี่มือนี่
นะเขาคอมเมนต์มา สาวยู้บ้านนาเอ้ยจะเปลี่ยนมาทั่วเลยเด้อ ลบเพ่
ทำไหนบอกใคร ชื่อไม่ได้ตัวนี้
เออนะยังใหม่ๆอยู่
ญาติของเขาผัดแซ่บ
บ่เกินดอก ทิศหน้าเสียว
มาซื้อเอาเองผัดบ่แซ่บ
<laughs>
เดี๋ยวนะ
เปลืองจะได้จะเทศนะเลย คันเช่าขายเครื่องหาซ่าเอาผืนแต่ละเทื่อบ่เก็บ
ผักมังอึก็มีเด้ กำลังเป็นเครือผู้ที่ยามฝนแล้วเป็นมาก ยอดมังอึนะ คักละคักละ เป็นสวนผักรวมของโรงเรียนของครูเลยนะ สบายบ่ได้ซื้ออีก เป็นผักปลอดสารพิษ มีแต่พุ่น ขี้งัวขี้ควายมาใส่เพราะดินมันงามดินมันเก่าแต่ใดมาเขาเจ้าปลูกหลายปีแล้ว ไปเบิ่งอันชาวครูเพิ่นโฮดผักปลูกผักทางนั้นเนาะ FC ทางนี้ลงผักหยังทางนี้
หอมป้อม
หอมปลอมทางนี้ เออผัก จนเป็นเบี้ยได้เลยนี่เป็นแนวพันธุ์ได้เลย ผักโหมผัก สลัดผักกาดซอม บุดเดียวหนึ่งสัตว์บูดจูดขึ้นรถ เพราะว่าดินมันงามอยู่แล้วเนาะ
หอมป้อมมืดหอมป้อมลงอีก
ที่หน้าก็เขียววุ่นขึ้นเลย คัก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  ผักสลอกสลัดมีหมดเลย หมักเล่นก็มีนะ FC เอ้ยทางแคมนี่ต้นหมักเล่นก็มี หมักเล่นนี่น่าจะอันนั้นเลย บัดเป็นนี่ เป็นพวงอยู่ล่ะ
มื้อนั้นละ ฮักระเบ้องาน
งามันบ่มันอ่อนเนาะ
เป็นอะไรนี่ลุกได้
เออแม่นเลย คัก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  ผักก็เอาในนี่เลยสบายมากๆ ผักกาดกรอบตัวนั้นเนาะเออสลัดกรอบบ่เขาเอิ้น
สลัดแก้ว
เออสลัดแก้ว คักขนาดเลย โอ้ ล้างผัก
เฮ็ดหยัง
ฮะ
ปั่นบ่ปั่นบ่
ปั้นหยัง
เพื่อเสียง
บ่แล้วบ่ได้ปั้นหยังนะ เขาเครื่องคนปั้นนะจักเพเลยเด้ซะ โอ้คักขนาดเลย
กระซ้ำใหญ่ ก็สิใส่กระซ้ำ
ดิ เขาเอากระซ้ำใหญ่นะอยู่คือบ่อยู่ห้อง
งามขนาดผักอะ
ใส่ผักสลัดนี่เลย
ผักบัวกับผักหอมมาอยู่นี่เลยนะ บ่ต้องลงตลาด
ฮะ
เฮ้
บ่
อยู่นี่บ่ได้มีหอมรวมเนาะ ขาดแต่หอมรวม
เฮาก็ปลูกยังบ่ขึ้น
เบิ่งเข้าไปเบิ่งสวนจักหน่อยก่อน
หม้อถ้วยนะ
ย่างเลาะสวนก่อน FC เอ้ย
นี่ในเจพัง
นี่ มาติดใจนำผักอันนี้นี่ก็จะอยากเข้ามาเลาะ มันก็ใบบักใหญ่หนึ่ง โอ้ เบิ่งก่อน
อันประตูที่ตามดำ
ผู้ ต้นเป็นต้น ต้นโลเลยก็บ่จัก จักผักอีสังอันนี้นี่
เมื่อนเตะบาน
ใหญ่แท้ๆ โอ้ คักคักคัก FC ผักบัวก็งามงาม อันนี้ยังว่ามันเป็นแนวพันธุ์ละ อันนี้เป็นแก่นแนวพันธุ์เลย มันเจ้านั้นมันก็แก่ ผักสลัดเนาะ โอ้ คักขนาดเลย ผักหอมรวม บ่มี มีแต่หอมป้อมเนาะ ส่วนหลายก็ผักอันนั้น ผักบั่ว ผักอันนั้น ผัก FC นี่หอมป้อมนี่ก็กำลังใหญ่ แล้วมันเป็นดิน ดินงามแต่ใดมา ดินดำอะนะ FC มันก็เลยมาปลูกทุกปีต้องมาปลูก ทุกปีต้องมาปลูกอยู่นี่ มันก็เลยเฮ็ดให้มันงาม บ่ได้เปลืองอันนั้นพอพิลึก ใส่แต่ปุ๋ย เออ ใส่แต่ฝุ่น บ่ได้ใส่ปุ๋ย ขอโทษ เว้าผิดแหละ เว้าหลายหลาย ผู้งามแท้ๆ เออ มีฮอดอันนี้ ผักย้อนมะอึ ผักมะอึ นี่ แล้วนั่นก็เป็นเครือเป็นหมากไป โอเค FC คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ มาเลาะเบิ่งสวนผักโรงเรียน ของโรงเรียนประถมบ้านโพนสะอาดเนาะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปต่อไป